สนูฮาสวีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ กับการนั่งดู Sneak Peek กับ map TD Anime ใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมาอยู่กับ map Anime Zone นั่นเองนะครับ map ที่ขึ้นชื่อแบบมานานสักพักแล้วนะ ที่เป็น map ที่บอกว่าจากผู้เล่น AA ที่เป็นอยู่ในกิลด์อันดับ 2 อะไรก็ตามแต่เถอะนะครับ คือตอนนี้นะครับ Anime Zone เนี่ยก็คือผู้ dev เก่าเนาะหรือว่าเป็นผู้ร่วมพัฒนาจาก Anime Defender นะครับ ซึ่งเรื่องของดราม่าก็จบไปละ แต่ว่าตอนนี้ครับมาเปิดเป็น map ของตัวเองนะครับ เกี่ยวกับ Anime Zone เนาะมาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตบ้างและทิศทางของเกมเกมนี้เป็นยังไงณปัจจุบันนะครับ โอเค ก่อนหน้านี้ครับมันมีเรื่องของการเปิดเกี่ยวกับแบบสอบถามเกี่ยวกับที่จะให้คนเข้ามาเป็น tester เนาะแต่ว่าคือผมอะไม่ได้ไปตอบอะไรนะครับ คือมันรู้สึกมันยุ่งยากแล้วเขาก็ปิด test ไปแล้วนะครับ โอเค announcement จะไม่มีอะไรเลย sub announcement เนี่ยก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ <laughs> แม่งเหมือนทั้งแบบนี้คือทำงานอยู่แค่คนเดียวนะครับ <laughs> ไฮยุนทำงานอยู่แค่คนเดียว คนอื่นนี่คือเงียบเลยนะครับ โอเค ไม่มีอะไร update log ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ Sneak ดีกว่า Sneak map นี้คือลบลบเปิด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 ลบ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 เปิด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 ลบลบอยู่สักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันอีกสักทีนะครับ ตอนนี้คือ Anime Zone โอ้โห จะแตก โอเค อันนี้เป็น S นะครับ เป็นเอฟเฟกที่คล้ายคลึงกับ AD มาก คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือเขาเป็นผู้พัฒนาเก่า AD หรือเปล่า ถึงมี skill effect อะไรที่คล้าย AD มาก คือ AD เนี่ยมันจะมีความแบบว่าเอฟเฟกเป็น art art เป็นแบบหนาๆแน่นๆ อย่างนี้หน่อยเนาะ คือมันไม่ได้จะเชิงแบบ เนี่ย คือมันจะมีเส้นรอบๆอะครับ เป็น stroke สีดำนิดๆเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นที่เล่น AD มาจะรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่อันนี้คือ Anime Zone นะ ไม่ใช่ AD อันนี้เป็นชินละนะครับ เป็นชินละนะ โอเค ก็เอฟเฟกต์แม่งเหมือน S เลยครับ แค่เปลี่ยนตัวละครนั่นเองนะ เออ มันเป็นไฟนะครับ แล้วก็อาสตาอันนี้เป็นอาสตานะครับ ก็คือจาก Black Clover นั่นเองนะ มีการโยนอะไรไม่รู้ไปด้วยครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับพวก unit ประมาณนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ ผมมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ Community Poll นะ ส่วนใหญ่จะรู้ว่าทิศทางของแบบนี้ไปทางไหนก็คือ Community Poll นะครับ คือเขาถามเรื่องของInventory นานและอันนี้อย่าไปสนใจเลย มาสนใจนี้ดีกว่านะครับ Mystic ที่คุณต้องการให้มันเป็น Leaderboard เนี่ย อย่าให้เป็นลินโอคุมุระหรือ Mob Psycho นะครับ ซึ่ง Mob Psycho มันเก่ามากและเขาก็เลยแบบโดนตัดไปสุดท้ายผมก็ไปโหวตเป็นลินเนาะเออ เป็นตัวละครที่แบบว่าจาก Blue Exorcist นั่นเองนะ ถ้าใครเบียวก็รอเล่นแบบนี้ได้ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าแบบนี้น่าสนใจตรงที่ เขาบอกว่า Anime Zone เนี่ยควรจะมี trait reroll ไหม นะ <laughs> แล้วก็เป็นมีคุณตาคุณยายเขานั่งกดสล็อตเนาะ <laughs> หา trait reroll นะ คุณตาคุณยายกำลังกดหา trait reroll นะ ผมบอกว่าผมไม่อยากให้มีนะ ผมอยากให้เป็นระบบใหม่ๆบ้าง แต่คนส่วนใหญ่ผมเข้าใจแหละ เขาก็ติด trait reroll มาจาก AA หรือ map อื่นนั่นแหละ มันก็ต้องมีแหละ แต่ผมอยากให้มันไม่มีนะ เพราะว่ามันเป็นระบบที่แบบทุก map ก็มีหมดแล้ว ถ้า map นี้จะไม่มีแล้วเป็นเรื่องของ symbol สัญลักษณ์อื่นๆ หรือจะทำวิธีใหม่อะไรเงี้ยน่าสนใจกว่านะครับ แล้วก็ควรจะเล่นเป็นรูปแบบนี้ไหม ก็คือเป็น TD ที่แบบกันป้อมอย่างเงี้ยครับ มอนก็จะเดินผ่านมาแล้วก็ดูผ่านรูปแบบข้างบน ไม่ได้ดูแบบว่าเหมือน map อื่นที่แบบเดินแล้วก็วางวางวางอ่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เห็นไปในทิศทางเดียวกันนะว่า map นี้ควรเป็น map ที่มองจากข้างบนนะครับ เพื่อเป็นแบบวิธีการเล่นใหม่นะ ผมเลยแบบอนิเมะที่มองจากด้านบนเนี่ยก็ควรจะลองอะไรใหม่ๆดู ถ้า map นี้เป็นสิ่งใหม่มันจะเหมือน Anime Crossover เนาะที่ทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะกล้าทำจริงๆหรือเปล่า การที่เขามาถามอย่างเงี้ย เพราะว่าหลายๆ map แล้วครับ ที่กล้าที่จะแบบฉีกออกมา คนไม่เล่น สุดท้ายคนไม่ก็ไปเล่นความทรงจำหรือแบบกลิ่นอายของ Anime Adventure เดิมๆทั้งนั้นนะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามี map อย่างนี้ก็ดีนะครับผม แล้วก็มีเขามาถามอีก คุณเชื่อหรือเปล่าว่า Anime Zone จะมีจริงอ่ะ อันนี้คือเจ้าเชื่อบอฮะ เจ้าเชื่อบอว่า Anime Zone อ่ะมีอยู่จริงอ่ะฮะ คนมันก็ react กันไม่เยอะนะแบบเนี้ย เพราะว่ามันแม่งลีลา คนแม่งก็เลยไม่ค่อยได้หวังอะไรเยอะนะ มันดูแบบไม่ official ดูแบบมีแต่มีม ดูเจ้าของดูแบบ เลื้อนมาจาก AD แล้วตอนนี้ก็มาเละเทะอยู่ที่แบบความคาดหวังของคนอื่นนะ ก็แล้วแต่เลย แต่ว่าสุดท้ายคือผมมีหน้าที่อัปเดตข่าวสารนะ ผมก็Anime Zone ช่วงนี้เขาก็มีอัปเดตเนาะ อะไรที่น่าสนใจก็เลยเอามาพูดคุยกันนะครับผม แล้วล่าสุดเมื่อวานเขามาถามว่าตัวละครที่เป็น Exclusive Mystical Unit เนี่ย ก็คือเป็นตัวละคร Limited หรือเปล่า หรือเป็นตัวละคร Mystic ตัวแรกเนี่ย อยากให้เป็นตัวไหน เขาบอกมี Trafalgar Law กับสุคุนะเนาะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เบื่อสุคุนะแล้วครับ เขาก็ไปบอกว่าเอารอดีกว่าเนาะให้เราเป็นรอดีกว่า แล้วก็ วันนี้นะครับมีมาถามอีกว่า Anime Defender เนี่ยที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยสนุกหรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ คนแม่ก็บอกว่าไม่สนุกเลยครับ <laughs> คนในแบบนี้บอกไม่สนุกเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Anime Defender เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ แล้วก็แท็กเจ้าของเกมนะ เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันแหละ แซ็กนะครับแซ็กซาสลีซาซอนะครับWhat the Sigma ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้แม่งเจ้าของแม่งติดเล่นมีมจัดเหมือนแบบอื่นเลยนะครับ โอเค ก็กลับมาดูที่ Sneak กันดีกว่านะครับ Sneak เนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างแอสตาไปแล้วนะ อันนี้เป็น Mob Psycho นะครับที่ ไม่รู้ว่าเป็น skill เก่าจาก AD แล้วเอามาย้อมแมวทำใหม่หรือเปล่า เนี่ยเหมือนเลย คือของ AD จะมีพลังหมุนๆนี้ แล้วก็จะมีขึ้นมา 3 อัน แล้วก็ออกไปตึ๊บตึ๊บตึ๊บแต่เป็นตึก ผมเลยรู้สึกว่าแม่งเป็น skill ย้อมแมวเนาะ เพราะว่าใครเล่น AD มาจะรู้ว่าแม่งเอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยม็อบอะ แล้วก็อันนี้เป็น gameplay ภายในที่ไม่ได้ต่างจากช่วงที่ Anime Zone เปิดให้เข้าไปเล่น1,000 wave แล้วแจก Robux เลยนะครับ เหมือนเดิมเลยแต่ว่าคือตอนนี้มันมีbackground map ให้ดูเลยว่า map นี้เป็นประมาณไหนเนาะ แต่อันนี้คือยังไม่เกี่ยวกับ top down view เนาะเขาให้ดูแบบตามปกติก่อนใช่ไหมจะมี cancel plate unit upgrade unit Q กดขาย R กดหมุนนะครับ ผมว่ามันคงมีอยู่จริงอ่ะไม่งั้นเขาไม่ทำมาอย่างนี้อ่ะถ้าเขาทำอย่างเงี้ย แล้วแม่งคือชื่อมินิแซกนะ คือไม่รู้ว่าแม่งย้อมแมวอะไรนักหนาแบบเนี้ย คือแม่งอีกแล้วอ่ะมินิแซกก็คือคนที่เป็นเจ้าของเกม AD นะครับ มันเป็นวิดีโอ footage เก่าแล้วเอามาหลอกหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นเพลง Casino Room นะ ผมฟังแล้วผมว่าเพราะอยู่นะ ประมาณนี้มันเหมือนนั่งชิลร้านกาแฟไม่เหมือนคาสิโนนะครับ แต่ก็คือเพราะนะ แล้วก็อันนี้เป็นเนี่ยครับ ตัวละครตัวนี้เนาะผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน จากบีชชื่ออะไรวะลูเคีย น่าจะลูเคีย แล้วก็อย่างที่บอกเลยเห็นไหม คือพอเขาประกาศ community vote ปุ๊บ ไม่รู้ไปหามาจากไหน แต่ว่าก็คือมาแล้วครับ โมเดลของทาฟาก้าหรอเนาะ โอเค ก็รอดูกันไปครับสำหรับ Anime Zone เนาะคือเป็น map ที่ผมรู้สึกว่าถ้ามันมาในลักษณะของแนวใหม่ top down อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเนี่ย ก็น่าติดตามนะ แต่ว่ามันสักพักแล้วแบบนี้มันแบบ เขาเรียกว่ากวนตีนสักพักแล้วนะครับกวนบาทามาพักหนึ่งแล้ว ก็แสดงความคิดเห็นกันได้คิดเห็นกันยังไงครับสำหรับ Anime Zone น่าสนใจหรือว่า map ไม่มีอยู่จริงหรอกครับพี่ โอเค ประมาณนั้นก็คือคอมเมนต์มาได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย